สวัสดีวันแลกเชลอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้มีบวก5ถึงบวก8เลยทีเดียว โอ้พระเจ้าบวก5ถึงบวก8เชียว ร็อบบี้ฟาวเลอร์26 ล้าน ไอ้สัสอ้าวเดี๋ยวนะ1 ID แรกได้2ครั้งเหรอ เอ้า อันนี้ก็เติมไป150รอบเดียว และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค Gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ wannabeFIFA กับผมมิสเตอร์จอนนะฮะวันนี้เราจะมาเปิด <laughs> แพ็คใหม่กันนะครับผมเป็นแพ็ค330 บาทนั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมี390ออกมาและแพ็คนี้ก็คลอดตามกันมาเลยฮะซึ่งมันน่าสนใจไหมผมว่ามันก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะมันก็การ์ดเดิมๆที่เอามารีเมคใหม่ใส่แบบ option ตีบวกเข้าไปให้มันดูแบบเฮ้ยหวือหวานะฮะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ของเดิมๆนั่นแหละครับโอเคมาไม่ต้องพูดอะไรมากเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่าว่ามันจะได้โอเคหรือเปล่านะสำหรับแพ็คนี้ไปลุยกันเลยฮะมีการ์ดทั้งหมดก็10ใบเลยนะครับผมก็เริ่มจากขวาไปซ้ายเลยกันครับ top 50บวก3ถึงบวก6นะครับเป็นปี World Cup ครับรัวเลยแล้วกันมา โอ้โห800,000 2 ล้าน 18 ล้านมาว่าบวก4ก็มาครับเทียโกซิวาครับก็ยังไม่เท่าไหร่นะมาที่ EC Top 50 กันบ้างครับอันนี้บวก3นะ2ใบเท่านั้นนะครับขอดูราคานิดหนึ่งแล้วกันโอ้โห 300M โหแพงเยอะครับมาไปแบบรัวเหมือนเดิมเลยแล้วกันนะฮะกระชับฉับไวครับไม่ต้องลีลาโซเลส92 ล้าน21 ล้านกุนอาเกโรก็ถือว่ายังมีสิทธิ์คุ้มขึ้นมานิดนึงแล้วฮะมาถึงปียุโรปบวก3ถึงบวก6นะครับ top 50 3ใบ รัวเหมือนเดิมนะครับผมมา ลุย ฟาบอู้ รูนี่ ใช้ได้อยู่นะ โอ้โห มาว่ะ เฮ้ยบวก4ไม่ธรรมดาเนี่ยใบเนี้ย LP top 52ใบครับมา อันนี้บวก2นะถ้าเป็นตัวท็อปนี่บอกเลยว่าแสบดากแน่นอน <laughs> 2ใบขอรัวไปเลยฮะมา โอ้167 ล้านคอมปานีครับและบุฟฟันครับ70 ล้าน โหคอมปานีนี่ก็ถือว่า ท็อปอยู่เหมือนกันนะก็ถือว่าเก่งครับปีนี้รูปร่าง stat นี่ถือว่าไปกันได้ดีเลยทีเดียวครับส่วนบุฟฟอนนี่น่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดถ้าไม่รวมโบเบสนะฮะได้เยอะอยู่วันนี้เดี๋ยวไปรวมราคากันเลยดีกว่าครับก่อ ID นี้นะฮะ ID แรกของเราของคุณศิราวิทย์นะครับได้ไปทั้งหมด 491 ล้านนะครับก็ดีกว่าแพ็คก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดไปนะแพ็ค390 บาทนะครับก็เดี๋ยวไปดูอีกแพ็คหนึ่งเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรกันบ้างครับจะได้เยอะหรือน้อยกว่านี้นะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับแพ็คที่2นะฮะเป็นแพ็คเดียวกันนะครับผมของคุณจิรศักดิ์หรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับมาเริ่มที่ปีบอลโลก top 50 กันก่อนเลยครับบวก3ถึงบวก6 3ใบขอรัวไปเหมือนเดิมแล้วกันครับมา เดลซี่ฮะ19 ล้านแบรดมาตุยดี้ครับ โอ้โหมีแต่ปี14บอลโลกดูดิถือว่าเริ่มต้นได้ไม่สวยเท่าไหร่ครับสำหรับปีบอลโลกนะฮะค่อนข้างห่วยเลยทีเดียวมา EC บวก3รัวไปโอ้มาเซียล เดโกซินวา19เก็บ24นะครับก็ ยังไม่ค่อยหวือหวามาแพ็คยุโรป top 50 3ใบครับบวก3ถึงบวก6ครับอันนี้น่าลุ้นนะ มารัวเลยฮะ ไปโอ้เน็ตเวท ไม่ถึงล้านโอ้โห40,000โอ้โห เอาเปรที่สุดเลยนะมาไฮไลท์ของเราครับ LP Top 50บวก2ครับผม2ใบ ก็เมื่อกี้ถือว่าแย่มากนะครับก็หวังพึ่งน่าจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายแล้วฮะ2ใบรัวไปเลยฮะมา วาราน49ล้าน70ล้านบุฟฟอนอีกแล้ว ผมว่าแพ็คนี้เนี่ยน่าจะ ได้น้อยกว่านะฮะเดี๋ยวไปคำนวณกันดีกว่าครับโอเคครับรวมราคาทั้งหมดที่เปิดได้นะครับในแพ็คนี้ถือว่าน้อยมากๆครับ187ล้านเท่านั้นเองครับบทจะมาก็มาบทจะเจ๊งก็ยับเลยทีเดียว <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวไปดูแพ็คต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าดูข้อความล่าสุดเนี่ยมีคนส่งมาแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูเป็นแพ็คที่3เลยอยู่กับแพ็คที่3คุณพานุพงศ์นะครับผมจะคุ้มหรือจะเจ๊งเดี๋ยวไปดูกันนะฮะขอเริ่มจาก EC Top 50 ก่อนนะครับผมก็ลองย้ายข้างบ้างฮะ <laughs> อะไรจะดีขึ้นหรือเปล่าครับบวก3นะ2ใบรัวไปครับ มาฟิลิปเป้หลุย ดีบาร่า <laughs> 2ใบ3 6 21 57หรือเปล่านะน่าจะ57ล้านมาบอลโลกครับบวก3ถึงบวก6เหมือนเดิม3ใบรัวไปครับ ฟินไลนี่โอ้บาซายี่ โอ้เชฟฟาเบกัสโอ้บวก5บวก5ครั้งแรก <laughs> บวก5ครั้งแรกถือว่าก็มีกรอบเงินมาให้ดูกันบ้างครับยุโรป3ใบครับบวก3ถึงบวก6มา โอ้200,000โอ้1ล้าน200,000อีกแล้ว โอ้ดูมันทำมาที่แบ็กสุดท้ายเรียกได้ว่าเป็นความหวังเลยก็ว่าได้ครับ มาลุยยังไงก็ขอให้น้องโชคดีครับมา2ใบเดกา แล้ว
โอ้ยยิ้มกระชากใจมาเลย
โอ้โห54ล้านกับ63ครับ แบดมาตุยดี้กับเดเกอามันก็ ไร้วี่แววของแสงม่วง <laughs> สรุปก็รวมราคาทั้งหมดที่เปิดได้ในแพ็คนี้นะของน้องพานุพงศ์นะครับก็ไปได้ทั้งหมด 200M เท่านั้นเองครับ 200M นะฮะแพ็คแรกนี่400 เกือบ 500 แพ็คที่ 2 180 กว่าแพ็คที่ 3 200 โคตรโอเคครับสุดท้ายนี้ก็สะใจอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับและครั้งหน้าจะเป็นการรีวิวแพ็คอะไรนั้นก็ติดตามมาไว้ได้นะครับผมและถ้าใครอยากจะให้รีวิวแพ็คอะไรก็ inbox มาทางแฟนเพจลิงก์อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็ขอทุกท่านโชคดีตีไม่แตกสวัสดี bye ครับ